สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชม ฟาร์มเลี้ยงแกะครับผมมาดูวิธีการเลี้ยงครับ เป็นการเลี้ยงในพื้นที่ นะครับ ตาม เนินเขานะครับ จะมาดูวิธีการเลี้ยงแล้วก็การรักษาการดูแลต่างๆนะครับเนาะ มื้อนี้อยู่กับ น้องสาวคนหนึ่งครับ เขา เป็นคนเลี้ยงนะครับ ช่วยพ่อช่วยแม่นะครับ เพราะว่าพ่อแม่ไปทำธุระเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยเนาะ
ชื่อภารดีจันทาค่ะ อายุ13ปีค่ะ
ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อผักบุ้งค่ะ
ครับ ช่วยแม่เลี้ยงแกะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ เลี้ยงมานานหรือยัง
เลี้ยงได้6เดือนแล้วค่ะ
6 เดือน แม่ไปรับแกะมาเท่าไหร่
มา103ตัวค่ะ
103 ตัว ก็ไปซื้อยกฝูงมาหรือว่ายังไงครับ
ซื้อยกฝูงมาคอกละประมาณ24 25ถึง25ตัวค่ะ
เราก็ไปกับแม่อยู่เนาะ
ไปค่ะ
โอ้ครับเดี๋ยวพาไปดูแกะหน่อย อันนี้เราปล่อยให้เขากินหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะปล่อยออกมากี่โมง
3โมงเช้าถึง เที่ยงค่ะ
3 โมงเช้าถึงเที่ยง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาเข้าคอก
ใช่ค่ะ
แล้วเราปล่อยในพื้นที่นี้มันกว้างไหมหนู
กว้างค่ะ มีทั้งหมด31ไร่ค่ะ
31 ไร่
ใช่ค่ะ
คือเป็นพื้นที่ของเรา
ของเราเลยค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้เราต้องมาคอยดูมันไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่ต้องเลยค่ะ เพราะว่ามีตะแกรงลวดแล้วเขา ไม่มีทางออกค่ะ
อ๋อล้อมด้วยตะแกรงลวด
ขังจนมุมเลยค่ะใช่ค่ะ
ครับ เป็นตะแกรงลวดเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด103 ตัว
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้เริ่มเลี้ยงมาได้6 เดือนเนาะ
ค่ะ
แล้ว คุณแม่ได้เคยเล่าให้ฟังไหมทำไมถึงสนใจมาเลี้ยงแกะครับ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าข้าวก็ราคาถูกค่ะ พ่อก็เลยหันมาเลี้ยงแกะค่ะ แล้วก็ได้มาเยอะแล้วค่ะ
ได้มาเยอะละ
ค่ะ
หมายถึงว่าลูก
ได้เงินด้วยค่ะ เพราะว่าขายลูกที่ติดมาด้วยค่ะ
อ๋อค่ะลูกที่ติดมา6 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ เลี้ยงด้วยหญ้าเนาะปล่อยให้เขากินตามธรรมชาติ ครับ แล้วอย่างนี้อาหารเสริมบนคอกเขามีไหมหนู
มีค่ะ มีหัวห่านแล้วก็ลำค่ะ
อ๋อเลี้ยงด้วยหัวอาหารอีก
ค่ะ
แล้วก็มีลำ
ใช่ค่ะ
หนูชอบแกะไหม
ชอบค่ะ
ชอบยังไงมันน่ารักหรือว่ายังไง
สีสวยแล้วก็ออกได้หลายตัวค่ะ
สีสวย
ใช่ค่ะ
ออกได้หลายตัว
ใช่ค่ะ
คือเรามีตัวโปรดตัวอะไรของเราไหม
มีค่ะ
หาไม่เจอมั้ง
หาไม่เจอ
ชื่ออะไร
<laughs> ชื่อกิฟต์ค่ะ
ตัวโปรดของเราเนาะโอ้เป็นตัวเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นกำลังจะเป็นนางค่ะ
กำลังจะเป็นนาง โอ้เขาก็จะแทะเล็มอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่31ไร่ แล้วคุณพ่อได้บอกไหมว่าเป็นแกะสายพันธุ์ไหน
มีแฟนต้าแล้วก็มี White Dorper ค่ะ
อ๋อซานต้าแล้วก็ White Dorper
White Dorper มี2ตัวค่ะ
ครับ
เอ้ย3ตัวค่ะ
อืม
แล้วก็แฟนต้ามีหมดมีทั้งคอกเลยค่ะ
อืมโอ้แสดงว่าหนูก็รู้นี่ รู้เนาะโอ้ครับครับครับ
<laughs>
ถือว่ามีความรู้อยู่พอสมควรเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ถ่ายยาพยาธิยังไงนะเราเห็นพ่อเราทำหรือว่าเราช่วยพ่อเราทำด้วย
เราดูช่วยดูดยาค่ะ
ช่วยดูดยาใส่เซลิ่ง
ใช่ค่ะ
พ่อเขาทำกี่เดือนครั้งหรือว่าถ่ายยังไงนะ
เขาก็จะเอาที่แก้วพลาสติกค่ะที่สะอาดค่ะแล้วก็ใส่ยาค่ะ
อืม
ก็ใช้สลิงดูดค่ะแล้วก็ ต้องมีคนล็อกแกะค่ะแล้วก็ ฉีดใส่ปากมันนะคะ
โอ้ครับครับทำทุกเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวเล็กนี่หน่อยหนู ไอตัวนี้มันเพิ่งออกหรือเปล่าหรือว่ากี่วันละ
อันนี้เพิ่ง2วันค่ะ
2 วัน
หนูคิดว่าตัวนู้นค่ะ
2 วันหนูมาอุ้มโชว์หน่อย อันนี้เป็นแกะตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียเนาะอืม โอ้ กำลังน่ารักเลย
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ละวันนี้เราจะช่วยพ่อช่วยแม่ยังไงบ้าง
เลี้ยงค่ะแล้วก็ตอนกลางวันก็เปิดน้ำใส่อ่างให้มันกินค่ะ
อืม
พอช่วงบ่ายก็ปล่อยแกะค่ะปล่อยแกะมันกินหญ้าค่ะ
ครับ อืมครับ ได้ขายลูกไปแล้วเหรอกี่ชุดละ กี่รอบ
6ชุดแล้วค่ะ
6 ชุด
ใช่ค่ะลูกติดกับเขามาแล้วก็
อืม
ออกกับเราด้วยค่ะ
ออกกับเราด้วยอืมครับ ได้ขายไป6 ชุดด้วยเหรอ6 เดือนนะ
ค่ะเพราะว่าลูกติดมากับเขาก็เยอะค่ะแล้วก็ออกมา
เยอะ อืม ก็แสดงว่า เลี้ยงได้3 เดือนก็น่าจะได้ขาย
ได้ขายค่ะเขามา คนมาซื้อเข้ามาเดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้ง มาบ่อย
ค่ะ
พ่อค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาได้ไปรอบละกี่ตัวครับ
รอบที่ผ่านมารอบที่แล้วมาได้มา5ตัวค่ะ
5 ตัว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าลูกแกะยังไม่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะแต่รอบแรกได้เป็น10ค่ะเพราะว่าเป็นลูกติดมาจากเขาค่ะ
โอ้ลูกติดมาจากเขาแต่ลูกที่เกิดในฟาร์มก็ยังไม่ค่อยเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เยอะมากแล้วค่ะออกแทบทุกตัวแล้วค่ะ
ออกแทบทุกตัวละ
ค่ะ มีอยู่2-3ตัวค่ะที่ยังไม่ออกอะค่ะตั้งแต่เลี้ยงมาค่ะ
ครับ อืม แล้วในการทำคลอดเนี่ย ได้ช่วยพ่อช่วยแม่ไหมหรือว่าเราดูอยู่
มันออกเองธรรมชาติค่ะไม่ต้องดูมันแล้วก็มันก็จะเลียแล้วก็แห้งแล้วลูกมันก็เดินได้เลยค่ะ
เราเห็นไหม
เห็นค่ะ
โอ้ครับครับ
แต่ถ้าตัวไหนไม่แข็งแรงออกมาก็ต้องช่วยดึง ต้องใช้ถุงมือค่ะ
อืมครับช่วยดึงเขาออกเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามันเบ่งไม่ออกอาจไม่แน่ตัวใหญ่ค่ะ
ครับ โอ้แสดงว่ามีความรู้อยู่นะเนี่ย มีความรู้ พอสมควรนะครับ อายุเท่าไหร่นะ
13ปีค่ะ
13 ปีช่วยพ่อช่วยแม่เลี้ยงแกะนะครับ103 ตัวเนาะหนูเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ภารกิจในแต่ละวันก็
เลี้ยงแกะค่ะ
เลี้ยงแกะ ก็คือตั้งแต่เช้าก็ออกมาปล่อยแกะกี่โมงนะครับ
3 โมงเช้าค่ะ
3 โมงเช้าเอาเข้ากี่โมง
เอาเข้าเที่ยงตรงค่ะ
เที่ยงตรง ถ้าเกิดว่าฝนตกนี่เราให้อาหารอะไรเขา
ใช้ฟางอย่างเดียวค่ะ
ฟาง
ค่ะ
ข้าวเนาะ
ค่ะ
ก็เลี้ยงอยู่บนคอก
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารเสริมมีอะไรไหม
ไม่มีแล้วค่ะมีแค่ลำ
หัวอาหารมีไหมครับ
มีค่ะ
มีหัวอาหาร เป็นให้ตัวพ่อแม่พันธุ์หรือว่าให้ยังไง
ให้เฉพาะลูกที่จะใกล้จะขายค่ะให้มันโตไวๆอะค่ะ
อ๋อให้เฉพาะตัวขุน
ใช่ค่ะ
ที่ใกล้จะขายเร่งความโตหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับครับครับ เอาละพอเข้าใจละมาหนูมาทางนี้เนาะ ไหนพันธุ์แซนต้ามันจะเป็นยังไงรูปลักษณะของมัน พอจะรู้ไหม
นี่ค่ะ
ขนเยอะใช่ไหมครับ
มีทั้งขนมีทั้งไม่ขนค่ะ
อ๋อแซนต้านะ
ใช่ค่ะ
ขนเตียนแล้วก็ขนไม่เตียนเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วน White Dorper
นั่นค่ะพ่อทับเลยค่ะ หัวดำนั่นนะคะ
หัวดำเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ย White Dorper
ใช่ค่ะค่ะ
พ่อพันธุ์มีกี่ตัวหนู
มีสองค่ะ
2 ตัว สงสัยจะหาไม่เจอแล้วมั้งเนี่ย อ๋อจะปล่อยให้เขากินตามทุ่งนี่อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงมองแบบว่าจะมาเลี้ยงแกะไม่อยากจะเลี้ยงแพะหรือว่ายังไงครับ
เลี้ยงแพะแพะเป็นโรคง่ายค่ะเพราะว่า ถ้าโดนอะไรเงี้ยค่ะกลัวมันตายไวอะค่ะ แต่แกะมันภูมิต้านทานเยอะค่ะ
ครับพ่อบอกอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ศึกษาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ทางไหนศึกษาทางไหน
ทางนี้พ่อพูดแล้วก็สอนด้วยค่ะ
ครับได้ดูทางเน็ตทาง YouTube
ดูค่ะ
โอ้ครับเป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาละ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ <laughs> ดูเพลินดีเนาะ
ใช่ค่ะกินหญ้าเล็ม
กินหญ้าเล็มครับดูเพลินดี ที่หนูเลี้ยงมามันเจอปัญหาอะไรไหม
มีค่ะ มันออกลูกยากค่ะบางตัวค่ะแล้วมันจะลำบาก
บางตัวมันก็ออกลูกลำบาก
ค่ะบางตัวนี่ไม่ต้องดูค่ะออกตามธรรมชาติออกเสร็จปั๊บ แม่เขาก็จะเลียค่ะ
ครับเลียน้ำเมือกเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นคือสมบูรณ์แบบละ ไม่ตายรอด
ใช่ค่ะ รอดค่ะ ตรงนี้จะเป็นหญ้าปลูกค่ะเป็นหญ้าแฮงกูล่าค่ะ
อ๋อเป็นหญ้าเพงโกล่า
ค่ะหก
ปลูกเอง
ค่ะ
ครับ
อันนี้6 ไร่ค่ะปลูก
6 ไร่
ยาวถึงนู่นใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าหนูก็ เป็นคนเลี้ยงจริงๆเนาะ
ค่ะ
ครับถึงว่ารู้ได้ขนาดนี้ หญ้าเพงโกล่าพ่อเป็นคนหว่านใช่ไหม
ช่วยกันหว่านค่ะ
ช่วยกันหว่าน รู้ด้วยนะครับว่าเป็นหญ้าชนิดไหนที่สามารถใช้เลี้ยงแพะได้ ครับครับ โอเคเด็กอายุ13 ขวบนะครับ คอกนี้เรากลางคืนนี้เราได้ ไล่ยุงได้อะไรกันไหมเหมือนกับ
ถ้าถึงหน้าฝนนี่เอามุมันเป็นผ้าลี่มุ้งอะค่ะที่สลับทีๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ปลดลงค่ะแล้วก็หาไม้ทับค่ะเพื่อไม่ให้ยุงเข้าค่ะ
คือตอนนี้ก็ม้วนขึ้นอยู่
ม้วนขึ้นอยู่ค่ะเพราะตอนนี้ยังไม่มียุงค่ะ
ครับ อย่างอื่นก็ไม่เจอปัญหาอะไรเนาะ
ไม่ค่ะ
ในการเลี้ยงก็ เขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงตามสบาย
ใช่ค่ะ
ครับ ผมว่าทำเลดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อเขาถึงได้ หาสัตว์ที่จะมาเลี้ยงแท่เล็มหญ้าเนาะ ถ้าเกิด ทำไร่คงไม่ไหวมั้ง
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหว
มันไม่ค่อยได้เลยอะค่ะ
ไม่ค่อยได้เลย
ใช่ค่ะ
พ่อบอกอย่างนั้นนะเนาะ
ค่ะ
ครับ ไอ้ตรงนี้ล้อมมาเลยเหรอ
ตรงนั้นมันเป็นสระข้างล่างค่ะ
อ๋อเป็นสระข้างล่าง เดี๋ยวพาไปดูตรงที่มันล้อมหน่อยนี่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นไม้ค่ะเพราะว่า ลวดหมดค่ะ
โอ้ เดี๋ยวไปดูตรงที่มันเป็นลวด ครับ อย่างนี้ก็ดูเพลินเลี้ยงเพลินเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วพ่อก็ปลูกมะขามข้างรั้วไว้ค่ะให้มันเกิดค่ะแล้วก็แกะจะได้กินไปด้วยค่ะ
กินไปด้วย
นั่นเหมือนอย่างนั้นนะคะ
โอ้ครับ ปลูกต้นมะขามไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
เกิดความชอบเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงดูแล้วก็ ถึงจะเลี้ยงได้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ไปด้วยกันได้ดีนะครับ เด็กก็เกิดความชอบ หลงรักนะครับเนาะ เจอยังตัวโปรดเจอหรือยัง ตัวกิฟชื่อกิฟ
ชิคกี้อยู่ไหนอะ
ไม่เจอเนาะทุ่งมันกว้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ตัวนี้แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะออกได้2 วันค่ะ
2 วันเอง
ออกกับที่ไร่เลยค่ะ
ออกที่ไร่เลย
แล้วก็เดินกลับพาลูกเขาเดินกลับบ้านมาเองค่ะ
คือออกที่ไร่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็พาลูกเดินมาเลย
ค่ะแม่เขาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาออกตอนไหนค่ะ
โอ
แล้วก็หนูมาร้อหน้าคอกเขาก็พาลูกเขาเดินออกมาเลยค่ะ
พาลูกเดินออกมาแปลกใจเลย <laughs> แข็งแรงมาก
แปลกนะอันนี้แข็งแรงมากค่ะ
โอ้ครับ2 วันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งชื่อให้เขายัง
ยังค่ะ
โอ้อย่างที่บอกเนาะพ่อเขาจะปลูกต้นมะขามไว้
ใช่ค่ะ
ข้างเป็นรั้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ตรงไหนที่มีตะข่ายตรงนู้นเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พ่อกับแม่ไปทำธุระที่ไหนนะ
ที่เพชรค่ะ
เพชรบูรณ์
ไปซื้อตะแกรงลวดอย่างเงี้ยค่ะมาอีกค่ะ
อ๋อไปซื้อตะแกรงลวดมาอีกมันยังไม่พอเนาะ
จะไปล้อมที่อีกประมาณอีกครึ่งโลค่ะ
ไปล้อมที่อีกแปลงหนึ่ง
ข้างบนนี่อีกอะค่ะ
ครับ ไปล้อมที่อีกแปลงหนึ่งเพื่อจะเลี้ยงแกะปะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้ ก็ประมาณว่าให้เขาสลับกันกินเนาะ
ใช่ค่ะ
เผื่อหญ้ามันอาจจะไม่เพียงพอเท่าไหร่ก็ อันนี้นะครับที่บอกว่า ล้อมไว้31ไร่
ใช่ค่ะ
แกะไม่สามารถออกได้เนาะ
ค่ะ
จะเป็นตะแกรงลวดอย่างนี้นะครับก็หนูมายืนเทียบหน่อย สูงประมาณสัก1 เมตรได้เนาะ
ค่ะ
ครับแกะก็ปีนได้อยู่มั้ง
ไม่ค่ะ
ไม่ปีน
ไปไม่ได้เลยค่ะ
ไปไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
สูงประมาณนี้เนาะ กำลังดี ล้อมไว้อย่างดีเป็น ตลอดแนวเลยมั้งเนาะ
ใช่ค่ะถึงต้นชำฉาตรงนู้นต้นใหญ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
31ไร่ไกลโพ้นเลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีบ่อน้ำ
ค่ะให้แกะกินค่ะ
แกะเขาลงไปไหม
ลงค่ะลงกินเรื่อยค่ะ
โอ้ลงกินด้วย
แล้วก็เลี้ยงปลาไว้ด้วยค่ะ
เอาเลี้ยงปลาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ พ่อกับแม่ เขาปล่อยปลาอะไรไป
ปล่อยปลาสวายปลาบึกปลาดุกปลาจีนค่ะปลาในด้วยค่ะ
เอ้า หลายอย่างเลย
ค่ะ
เรามารู้มาเห็นด้วย
หนูเป็นคนปล่อยค่ะ
อ๋อหนูเป็นคนปล่อยเองครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าถูกฝึกถูกเลี้ยงมาเนาะ
ค่ะ
ครับก็ให้ลูกได้มี กิจกรรมร่วมในการเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็ทำไร่เขาเรียกว่าทำอะไรเกษตรหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้สอนให้ลูก โอเคพ่อกับแม่ถือว่า สอนลูกได้ดีมากครับเอาเดี๋ยวพามาดูทางนี้อีกเนาะเดี๋ยวก็จะได้กลับกันละไปดูคอกกัน คอกนี้พ่อกับแม่เขา จ้างคนมาหรือว่าช่วยกันทำครับ
จ้างคนมาค่ะ
จ้างคนมาเนาะ พ่อเขาเคยบอกไหมว่า หมดไปเท่าไหร่ราคา
กับคอกหมดไป60,000ค่ะ
60,000เนาะ
ใช่ค่ะ
คอกแกะเนาะครับเนาะ 60,000โอ้โหอย่างนี้ใกล้จะเที่ยงหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ก็ประมาณ อุ้ยเที่ยงกว่าละ เที่ยงจะบ่ายโมงละ
วันนี้บรรยากาศดีเลยปล่อยให้เขากินเพลินค่ะ
ครับบรรยากาศดีปล่อยให้เขากินเพลิน
กลัวฝนตกแล้วจะไม่ได้กินค่ะ
ตอนนี้กำลังบ่ายเที่ยง45ครับ แล้วเวลาเรา มาต้อนเขานี่ ยังไง ส่งเสียงเรียกหรือว่า เอาไม้มา
ส่งเสียงเลยค่ะถ้าเขาอิ่มเขาก็จะตามเรามาค่ะถ้าเขาไม่อิ่มเขาก็กินต่อค่ะ
เรียกยังไงโว้ว้าวโว้ว้าวเลย
เรียกแบบมามาค่ะ
อ๋อมา
ก็ ถ้าเขาอิ่มเขาเข้าคอกเลยค่ะ
อย่างนี้เหมือนกับอิ่มยัง
ยังค่ะ
ถ้าเกิดอิ่มคงจะเดินนะมั้ง
เดินปกติเดินเข้าคอกเองค่ะแล้วพอหนูเห็นเขาเข้าคอกเสร็จหนูก็จะปิดประตูค่ะ
โอ้ครับรู้ อันนี้เป็นรางสายหญ้า ก็คือ บางทีไม่ได้ปล่อยออกไปข้างนอก แล้วก็จะเอาฟางมาให้เขา
ใช่ค่ะฟางแล้วก็หญ้าค่ะ
หญ้า ครับ อันนั้นจะเป็นคอกเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆหน่อย สวยสวย คอก แกะเอาละ
ราคาแกะระดับ 20 โลถึง 30 โล 110 บาทถึง 130 ค่ะ
ตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้
ครับ
110 บาทค่ะ
110 บาท ที่พ่อค้าเขามารับ
ใช่ค่ะ มารับ2 วันที่แล้วอะค่ะ
2 วันที่แล้ว โอเครู้เรื่องทุกอย่างเลยเนาะเก่งนะเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มได้ไหมหนู
ได้ค่ะ
ครับสถานที่ตั้งของฟาร์มอยู่ไหน
นาดงค่ะซอยที่1ค่ะ
ครับตำบล
ชนแดนค่ะ
อำเภอ
ชนแดนค่ะ
ตำบลชนแดนอำเภอชนแดน
ใช่ค่ะ
จังหวัด
เพชรบูรณ์ค่ะ
เบอร์โทรครับ
0661017421 ค่ะ
ครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของหนูหรือว่าของพ่อ
ของหนูค่ะ
อ๋อของหนูเนาะเอาละ ชื่ออะไรนะครับน้อง
ภารดีจันทาค่ะ
ครับหรือว่าเป็นน้อง
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งนะครับ โอเคละ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ นะครับน้องผักบุ้งมากๆนะครับที่พาเราชมแกะแล้วก็ แนะวิธีการเลี้ยงเนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องผักบุ้งมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้หนูว่าจะปล่อยให้แล้วแต่เขาอยากเข้าก็เข้าเพราะว่าหนูว่าฝนตกแน่ค่ะ
เหรอ
กลัวช่วงบ่ายเขาจะร้อง
อืม
พอฝนตกก็แบกฟางขึ้นให้เขากินค่ะ
อืม ก็ประมาณว่าอยากให้เขาอิ่มไปเลย
ค่ะ
ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไม่เปิด เรียนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไปโรงเรียนนี่ใครเป็นคนเลี้ยง
พี่ชายค่ะ
พี่ชาย
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ชาย เป็นคนเลี้ยงครับเราเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ อนุบาลชนแดนค่ะ
โรงพยาบาลชนแดนเนาะ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ได้ไปก็เลยช่วยพ่อแม่เลี้ยงแกะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ